อ่าสวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Story F P S Gamer นะครับผม หรือว่าอยู่กับพี่นิวนั่นเองนะครับผม อ่าก็มีหลายๆคนถามมานะครับผม ก็หลายคนมากนะครับผม ซึ่งถามมาคำถามเดียวกันนะครับผมก็คือ ข้อดีของการ์ดเดือนกับการ์ดอาทิตย์นะครับ อ่าวันนี้ก็จะมาสอนหลายๆอย่างเนาะ ขอเป็นคลิปสาระบ้างนะครับ เพราะว่าช่องพี่ทำคลิปเหมือนกับเป็นคลิปไร้สาระมาสักพักแล้วเนาะก็ขอเป็นคลิปที่มีสาระบ้างนะครับผม อ่าก็จะให้ดูนะผมเป็น อ่าข้อดีของการ์ดเดือนแล้วก็ข้อ ข้อดีของการ์ดอาทิตย์นะครับ อ่าเริ่มจากการ์ดอาทิตย์ก่อนนะครับ นั่นก็คือแบบใครอยากเลื่อนยศไวๆนะผมหรือว่าอยากเลื่อนเวลไวๆนั่นเองนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเป็นการ์ดอาทิตย์นะครับผม มันก็จะบวก อี เอส พี ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะบวกทองให้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของการ์ดอาทิตย์นะครับ อ่าก็จะบวก อี เอส พี กับ ทอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ เหมือนกับเราเล่น เราเล่นได้ อี เอส พี ห้าร้อย อย่างนี้นะผม มันจะบวกให้อีก ห้าร้อย กลายเป็น หนึ่งพัน อี เอส พี แบบนี้นะ ก็เรายิ่งเล่นได้ อี เอส พี เยอะมันก็จะยิ่งบวกให้เยอะนะครับผม อ่า แล้วก็ บวกทองก็เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ยังแถมชุดเกราะให้อีก หนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็มีระเบิดกับมีแฟลชด้วยนะครับผม อ่า แล้วก็บวกค่าชื่อเสียง แล้วก็ บวกทอง นะครับผมอีกสามร้อยนะครับ อ่า ส่วนการ์ดเดือนนะผม ข้อดีของการ์ดเดือนนั้นก็คือ มันราคาถูกนะครับผม ประมาณ มันราคาอยู่ สองร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับผม ประมาณนั้นเนาะ ก็ อ่า เติมไปแล้ว ภายในหนึ่งเดือนอ่ะ เราได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเพชรนะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะผม สาม เฉลี่ยง่ายๆคือ สามร้อย บาทได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนี่ถือว่าเยอะนะครับ อ่า ก็ เท่ากับว่าถ้าหากก็เทียบกับนะครับผม ถ้าเราเติม สามร้อย เติมเพชร สามร้อย แบบเนี้ย มันได้อยู่แค่ไม่กี่เพชรนะครับ แต่ถ้าเราซื้อการ์ดเดือนมันจะได้เยอะนะผมเพชรนะ ล็อกอินรายวันจะได้เพชร อ่า ห้าสิบแปด เพชร แล้วก็ได้ สามพัน ทอง นะครับผม แล้วก็ได้อีก หนึ่งพัน แต้มสายฟ้านะครับผม อ่า แล้วก็สิทธิพิเศษของ อ่า การ์ดเดือนก็ จะบวก อี เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม สามสิบ วัน แล้วก็บวกทอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็กันเตะนะผม กันกันคนอื่นเตะเราออกจากห้องหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็โหวตเตะคนอื่นนะผมโหวตเตะคนอื่นได้สิบครั้งต่อหนึ่งวันนะครับ อ่า แล้วก็ สิทธิพิเศษอีกอย่างที่ ทำได้เฉพาะการ์ดเดือนคนที่มีการ์ดเดือนนั่นก็คือ เวลาเราพิมพ์ในช่องแชทนะผม อักษรมันจะเป็นสีแดงนะครับ อ่า อักษรจะเป็นสีแดงนะครับ อ่า ครับผมนี่คือข้อดีของการ์ดเดือนนะครับ อ่า แล้วก็มีคนถามมานะผมว่า พี่ครับพี่แนะนำปืนลง พี วี อี หน่อย ผมอยากรู้ว่าปืนอะไรลง พี วี อี ดี นะครับผม อ่า ก็ จะบอกตามนี้นะผม ปืนที่ลง พี วี อี ดี นะครับผม <coughs> สามารถหากันได้นะครับ หรือว่าปืนที่หากันง่ายนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ นี่เลยนะครับ ลง พี วี อี นะครับผม ก็แนะนำว่านี่เลยนะครับ Fox เอ็ม สี่ นะครับผมสามารถหากันได้นะครับ จากในร้านค้าเนาะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อ่า ไม่ใช่นะผม ราคา หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย เพชร ได้ปืน Fox เอ็ม สี่ มานะครับ ก็ดีกว่าดีกว่า เอ เค กระบอกนี้หลายเท่านะครับ เพราะว่า เอ เค มันเป็นปืนยิงคนนะครับ ส่วนปืนตระกูล เอ็ม สี่ แนะนำว่าเป็นปืนยิงผีดีที่สุดนะครับ อ่า ก็ แนะนำมาแล้วนะครับสำหรับ Fox เอ็ม สี่ นะครับผม อ่า ก็ถือว่าเป็นปืนที่หากันได้และหากันง่ายนะผม แต่ถ้า ไม่มีตังค์พี่ผมไม่มีตังค์เติมซื้ออ่า ถ้าไม่มีตังค์เติมซื้อก็นี่เลยนะผม Evil Scar นะครับผม ถ้าอัพจนถึงเวลเก้าก็โอเคนะครับ อยู่ในระดับปานกลางที่สามารถ ลง hard ได้แล้วนะครับ ลง hard ลงกับคนที่เขาแบบเทพๆหน่อยเนี่ย ให้เขาพาลง hard นะผม ก็สามารถเล่นได้นะครับ อ่า หลังจากลง hard เสร็จก็ ให้เก็บเป็นปืน vision นะครับผม ให้เก็บเป็นปืน vision แทน อ่า พออัพ vision อัพเต็มนะผมก็หรือว่าอัพ max นั่นเอง ก็ค่อยไปเก็บเป็นปืนมังกรนะผมมันจะโอเคกว่านะครับ ก็ถ้าเก็บเป็นปืนมังกร ถ้าเป็นสายฟาร์มหรือสายลง พี วี อี ก็แนะนำให้ไปอัปเดตนะครับ อ่าอย่าไปอัพอ่า Dark เหมือนพี่เนาะ พี่แค่เล่น Death ไม่เป็นก็เลยไปอัพ Dark เฉยๆนะครับ อ่า ก็แนะนำไปขั้นต้นนะครับผม ไม่แนะไม่แนะนำให้ใช้พวกปืนกลหนักอย่าง Evil เอ็ม สองสี่เก้า หรือ Gatling นะครับ ไม่แนะนำให้อัพลง พี วี อี นะครับผม อ่า Gatling เป็นปืนยิง bio นะครับ มันไม่ใช่ปืนไปลงยิงผีนะครับผม มันเป็นปืนยิง bio นะ กับ Evil เอ็ม สองสี่เก้า มันเป็นปืนยิง bio นะครับ เราเอาไปลง พี วี อี บอกคำเดียวแล้วครับ ตายโคตรบ่อยนะครับผม เพราะว่ามันหนักเดินช้านะครับ โดนผีตีตายนะครับผม อ่า ก็เลยไม่แนะนำให้ อ่า อัพนะครับผม ก็มันอยู่เวลไหนก็ให้มันอยู่เวลนั้นนะครับ อ่า แต่ถ้าไม่มีก็ใช้อารูล่านี่แหละครับ อารูล่าก็เป็นปืนที่ดีนะครับผม จัดว่าหนักก็จริงนะครับผม แต่มันโอเคนะครับ มันโอเคนะครับ อ่า หรือว่าใครมีพวกปืนอีเวนต์ พวกปืนแปลงร่าง หรือพวกปืนนี้ก็ใช้ไปเลยนะครับ อย่างซุปเปอร์อันรอยอะไรประมาณนี้นะผมก็โอเคนะครับ ก็เล่นได้นะผม แต่ถ้าเรา จะให้เล่นได้จริงๆนะผมก็คือเราต้องไปกับคนที่เทพๆหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า ครับผมก็แนะนำขั้นต้นมาแล้วนะสำหรับปืนที่หาง่าย แล้วก็หาได้ทุกคนนะครับผม อยู่ที่เราจะขยันเล่นให้มันได้แค่นั้นนะครับ อ่า หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆนะผม ไม่มีจริงๆผมหาไม่ได้อะพี่ แต่ถ้าขยันเล่นนะครับผม หายาก หาปืนยากอย่างเงี้ย เออ ผมขี้เกียจเก็บชิ้นส่วนด้วยพี่ ทำยังไงอ่ะ ก็แนะนำให้ไปเล่นโหมดสำรวจนะครับผม เล่นยังไงโหมดสำรวจนะครับ ผมเล่นไม่เป็นพี่ก็ หน้าหลักเข้ามาในเกมจะเป็นอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปที่ต่อสู้ แล้วเข้าไปที่ฮอนลบนะครับผม แล้วก็ ไปที่ อ่า เขียนว่า C R E A T E หนึ่ง นะครับผม อ่า นี่นะครับผม ก็กดเข้าไปนะผม พวกนี้นะครับจะเป็นของแม็กสำรวจทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ก็ กดเข้าไปก็เราก็จะไปเล่นก็เล่นต่อรอบก็จะได้ อี เอส พี สามร้อยหกสิบ บวก หกสิบ ก็เป็น สี่ร้อยยี่สิบ นะผม อ่า อย่างเราเข้าไปเงี้ยก็จะเป็นแมตช์ Minecraft หมดเลยนะครับ ทุกห้องจะเป็นแมตช์ Minecraft ทั้งหมดนะครับ อ่า ก็นี่จะเป็นการแนะนำเล่นแมตช์ Minecraft นะครับ สำหรับคนที่อยากได้แมตช์สำรวจนะครับผม จะได้แต้ม อี เอส พี ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเอา อี เอส พี เอาให้เลเวลถึงเลเวลสามสิบนะครับ เล่นให้ถึงเลเวลสามสิบ ก็เราก็จะได้ปืน อาร์ เอ็ม สี่ สีทอง Minecraft นะครับ เป็นปืนที่ยิงผีแรงพอสมควรนะผม เพราะพี่เห็นคนเอาไปเล่นลง พี วี อี Hard ก็โอเคนะครับ ก็ยิงได้ เอส เอส เหมือนกันนะผมไปยิงกับพี่เนาะ อ่า ก็ยิงได้ระดับ เอส เอส เหมือนกันนะครับ ไม่ได้กากนะครับ อ่า ก็เป็นปืนที่หาง่ายๆนะผม อยู่ที่เราแค่ขยันเล่นเท่านั้นนะครับ อ่า นี่ก็มาแนะนำแล้วนะครับผม เนาะ แล้วก็ อ่าให้ดูรูปร่างมันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะจินตนาการไม่ออกนะผมว่ามันเป็นปืนกระบอกไหนนะครับ อ่ามันเป็นปืนกระบอกนี้นะครับผม ที่พี่แนะนำไปเมื่อกี้ที่อยู่ในแมป Minecraft นะครับ ก็จะเป็นปืนกระบอกนี้นะครับผม บอกคำเดียวนะครับผมยิงผีโอเคมากนะครับผมกระบอกนี้นะครับเอาไปยิง ยิงผีอย่างยิงไบโอหรือว่ายิงอ่า พี วี อี ยิง ที ซี หรือชิงเจ้าก็โอเคนะครับ ถือว่าโอเคมากๆนะครับผม อ่าครับผมก็ คลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ทำตามคำขอมาแล้วนะครับ ก็ต้อง บอกลากันแล้วนะครับคลิปนี้ <laughs> ครับผมก็สวัสดีนะครับ และก็ขอบคุณหลายๆคนที่ติดตามนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ